ออ พวกอย่าง
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแลง
เขา
แม่น
หมกปลาค้าวครับ ผัดปลาดุก
หมกปลาค้าว
ฮังมิ้ม
หมกปลาค้าวครับ
ส้มผักแป้น
ส้มผักแป้น มากินข้าวครับวันนี้
หัวแมงจีรอไต่มื้อคืน กิน
ปลาร้าไป
เบิดมื้อโลด
ปลาร้าไปไต่ได้กินสามคำก็บ่เบิด
ผัดเผ็ดปลาดุก
นี่โตไข่ๆ ปลาดุกบืนฝนตก
แซ่บจะตาย
ปลาดุกบืน
ฝนตกบืน
มื้อแลง
ปลาดุกบืนฝนตก
มื้อแลงจับอึ่งนะลุง เอาอึ่งเผาเลย เอาอึ่งไข่
คนเดี๋ยวฟ้าฮ้องหึ่มๆ อยู่
กินเลย กินเลย
มา มา
ลิ้นประการบ่ได้กินเนี่ย
ยังตักไป
หมกปลาค้าว
ว่าจะไปเบิ่งหนัง
ป๊าด
อันที่เราก็ปิดแล้ว ไฟบ่ฮอดแกงเสีย
โอ้ย เลี้ยงหยัง